สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับพี่หมออีก ช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเช้า เช้าหลายคนตื่นขึ้นมาก็สดชื่นนะครับ หลายคนตื่นขึ้นมาก็ มีภาวะของ ความอ่อนเพลีย นะครับ ก็เนื่องด้วยเรื่องของสภาวะจิตนะครับ เรื่องด้วยของสภาวะจิต คือก็ มีเทคนิคในเรื่องของการ ปลูกนะครับ หรือว่าปลุกนะครับ ปลุกจิตใต้สำนึกของเรา ให้กลับคืนมานะครับ ด้วยการ อธิษฐานก่อนนอนเนาะ อธิษฐานก่อนนอนบอกว่า ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ฉัน พบกับสิ่งดีๆ ฉันพบกับ สิ่งที่สวยงามนะครับ หรือ ตื่นขึ้นมา ร่างกายฉันสดชื่นแจ่มใส อันนี้พวกเราสามารถ ใช้ จิตใต้สำนึกของเราทำงานได้เนาะ หรือว่า กรณีที่ ก่อนนอนเราก็บอกจิตตัวเองว่าฉันจะต้องตื่นนอนตอนตีสี่ ฉันจะต้องตื่นนอนตอนตีสี่เนี่ยนะครับ จริงๆปรากฏว่าตื่นได้จริงๆนะครับ ตื่นได้จริงๆ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราอยู่กับบ้านเนาะ อยู่กับบ้านในช่วงเช้านะครับ ตอนช่วงสายๆนะครับ พี่หมออาจจะต้องออกไป เรื่องของภารกิจของความเป็นอสม.เนาะ ก็ต้องไปดูแลผู้คนนะครับ ในชุมชนนะครับ เมื่อวานนี้ ได้คุยกับ แม่มณีรัตน์นะครับ ทางไลน์นะครับ ได้พูดได้คุยกัน ปรากฏว่า คุณแม่บอกว่าในการกินอาหารของแม่แต่ละมื้อเนี่ยนะครับ ก็จะ กินที่มีลักษณะที่ คลุกเคล้าประปนกันครบทุกธาตุนะครับ นั่นก็คือไม่ว่า ร้อนไม่ว่าเย็นนะครับ หรือว่าขมหรือว่าจืดอะไรเนี่ยนะครับ แม่บอกว่ากินให้ครบนะครับ เพราะว่า ร่างกายสามารถที่จะ นำสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยนะครับ เอามาปรับความสมดุลนะครับ เรื่องการปรับความสมดุลอีกตัวหนึ่งที่คนโบราณได้แฝงไว้นั่นก็คือเรื่องของการทำเมี่ยงคำนะครับ เมี่ยงคำเอาไว้ทานเอาไว้กินกันนะครับ ซึ่ง เป็นภาวะที่เรา ลองทำดูนะครับ เพราะว่ามีผลประโยชน์ เพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าในเมี่ยงคำเนี่ยนะครับ ก็มีทุกรสเลยเนาะ เขาสามารถปรับความสมดุลของร่างกายได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พี่หมออยากจะฝากกับพวกเราทุกๆคนนะครับ เรื่องของอะไรอะ เรื่องของการปลูกเนี่ยนะครับ ปลูกณเวลานี้ปลูกเถอะครับปลูกพืชผักที่ สามารถกินได้ เร็วๆนะครับ แล้วก็เทคนิคการปลูกก็คือว่า เราถ้าสมัยโบราณนะถ้าเป็นหมอโบราณเนี่ยโบราณเขาก็จะเก็บพืชผักหรือว่า สมุนไพรตามทิศเนาะ หรือว่า วันจันทร์ฉันเก็บทิศเหนืออะไรเงี้ยนะฮะวันอังคารเก็บทิศใต้วันพุธเก็บ ทิศอะไรทิศตะวันตกวันพฤหัสทิศตะวันออกอะไรเงี้ยนะครับ คือจริงๆก็เป็นเทคนิคของคนโบราณอีกนะว่าคือถ้าเก็บในทิศเดียวเนี่ยนะครับทิศเดียวเนี่ย สมุนไพรพืชผักที่เราปลูกว่าไม่มีเหลือครับไม่มีเหลือไม่มีเหลือฉะนั้น เมื่อวานนี้ ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ มาเก็บ มะลุมใบมะลุมเนาะใบมะลุมเราก็ว่าเอ๊ะคือในความคิดของเราก็คือว่าเก็บไม่ต้องหมดต้นเนาะเพราะว่า เราสามารถเก็บกินได้ตลอดเวลาแต่ทีนี้ คุณยายก็ตัดทั้งต้นเลยนะครับ ตัดทั้งต้นเกลี้ยงเลยนะครับทีนี้กว่าจะได้กินเนี่ยนะก็ อีกนานนะครับอีกนานทีนี้ก็เป็นเทคนิคว่าเราตัดก็พอกินนะครับก็เราจะได้กินตลอดเวลานะ ก็เป็นเทคนิคที่ฝากไว้ กับพวกเราในวันนี้นะครับวันนี้ขอให้พวกเรามีความสุขและก็สดชื่นตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ